ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยมาเขียนคำผิดคำถูกเขียนตามคำบอกของคุณครูคือแต่ว่าคุณครูจะไม่หักคะแนนนะ
หักตังค์เหรอหักตังค์เหรอ
หักตังค์เดือนนี้เลย
ครูคุยกับเจ้านายหรือยังมั่วซั่วอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
เชื่อคุณครูเถอะเจ้านายชอบชอบชอบ
ปริ้น
เอาเครื่องเลยป่ะ
เอาเครื่องปริ้นเลย
ยาก
เครื่องไม่เป็นไม่เป็นปัญหาเรื่องปริ้นแต่เป็นปัญหาเรื่องเครื่องเหรอ ที่ถูกต้องนะฮะที่ถูกต้อง
ไม่มึงก็ใช้ปากกานี้เขียนสิครูไอ้ควายไอ้ควายครูลบก่อนนะอันนี้ปากกานี้มันลบได้
ไปไปไปแอลกอฮอล์
คุณครูใช้แต่กระดาษดำ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครูไพบูลย์
สวัสดีครับนักเรียนสวัสดีครับนักเรียน
ครับ
ครูตาแบบบวมๆเนาะ
ครับ นอนน้อย
แต่ครูนัดสิบโมงนะนี่เที่ยงแล้ว
คือเมื่อคืนครูอ่ะคือครูต้องทำแผนการสอนใหม่ทั้งหมดเลยด้วยการจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยมาเขียนคำผิดคำถูก
อ๋อเขียนตามคำบอก
เขียนตามคำบอกของคุณครูคือแต่ว่าคุณครูจะไม่หักคะแนนนะ
หักตังค์เหรอหักตังค์เหรอ
หักตังค์เดือนนี้เลย
ครูคุยกับเจ้านายหรือยังหักมั่วซั่วอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
เชื่อคุณครูเถอะเจ้านายชอบชอบชอบ ให้นักเรียนแนะนำตัวดีกว่า
อ๋อ
แต่ห้ามบอกว่ามาครับมาค่ะ
อ๋อได้ครับครู
เคยเห็นนะ TikTok เคยเห็นไหม
ก็จะให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยขานนะครับเป็นคำคมนะครับโดยห้ามตอบมาครับมาค่ะธนพล
การบ้านเท่าภูเขาความโง่เขลาเท่าจักรวาลครับ
ไม่เอาตั้งใจหน่อยธนภาเออธนพล
อ่าเวลาแนะนำตัวนะเด็กชายปุ้ยอ่าเด็กชายเด็กหญิงกิ๊ก
เพราะชีวิตมันไม่ได้เดินเป็นเส้นตรง
อาจจะเบาๆรอคนต่อไป
เออ
พี่จ๋าเหรอ
เด็กชายสาม
อุ้ยตา มัสมั่นแกงแก้วตาของที่ร้านรถพันแรง กระเทยใดได้กลืนแกงชื่อว่าสามนั้นเผ็ดกว่าแน่นอน
ถือว่า
เอาตัวรอด
ให้น้องมารวย
เด็กชายถือว่าเด็กชายมารวยนี่ตั้งใจเรียนภาษาไทยมากเด็กหญิงจ๋า
ยากอยู่นะไอ้คมคมคมอยากสูงต้องขยิบ อยากเก่งต้องขยันเออ
ให้เด็กชายปุ้ยแก้
เด็กชายปุ้ยครับ
เด็กชายปุ้ยชอบคุยขยะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้ดิ
นักเรียนไม่มีอะไรกินเลย
เริ่มเลย
เขียนตามคำบอกนะครับนักเรียน
เขียนตามคำบอกครูมีให้สิบคำ
โอ้โหเยอะไปไหนอะ
ทุกคนมีเงินรางวัลอยู่แล้ว หนึ่งหมื่น บาทผิดคำละ หนึ่งพัน บาท โดนหักไปเรื่อย
แล้วถูกทุกข้อครับครูถ้าเกิดผม
ๆถูกข้อเอาไปเลย หนึ่งหมื่น บาท
แล้วได้เมื่อตอน
ไม่มีได้เมื่อตอนลาออกลาออกลาออก
เริ่มจากคำแรกครับคุณครูฝึกสอนหน่อย
เริ่มจากคำแรกคำว่าคำนวณ
อันนี้เราเอาเว็บที่อ้างมีอ้างอิงนะครับมาจากเพจคอนเทนต์ชิฟูนะครับ
เขียนไงวะ
ไม่ได้เรามาเปล่าๆว่างๆนะครับ
ที่สาม
ทุกคนเปิดแผ่นป้ายครับ
ไม่ถูกตรงไหน
รู้รู้ว่าเจ๊สาวนวลมาจากไหนสีนวลแม่
นวลน้อยไงนวลน้อยนวลนางอ่ะพี่ต้องหนาหนาหนา
และข้อนี้คนที่โดนหักเงินนะครับ มีอยู่คนเดียว พี่สาวโดนหักเงิน ที่ถูกต้องแล้วคำนวณต้องเป็นนอนเนนอย่างที่ทุกคนเขียนมานะครับผม
คำที่สองคำว่าปริ้น
ปริ้นปริ้นอะไร
ปริ้นเครื่องปริ้น
เครื่องปริ้นใช่ไหม
เอาเครื่องเลยป่ะ
เอาเครื่องปริ้นเลย
เชี่ยละ คอเลาะไม่เอก
ยาก
เครื่อง
ไม่เป็นไม่เป็นปัญหาเรื่องปริ้นแต่เป็นปัญหาเรื่องเครื่องเหรอ
ก็ปัญหาปัญหาคืออยู่ตรงปริ้นนะ
ปริ้นมันมาดีอยู่แล้วเติมเครื่องทำไม
เครื่องมันก็แปลกๆแล้ว
จ๋าเสร็จแล้วคำแรกนะฮะ
จะผิดก็ได้ คิดว่าไม่มั่นใจ
อย่าเป็นห่วงแต่เรื่องคำถูกคำผิดนะครับเป็นห่วงเรื่องลายมือ
ปริ้นมีอะไรกันลันปะ
ให้คนพยายามกันด้วย
เออว่ะ เออถูกแล้วเออถูกแล้ว
ปินมีอะไรกันลันปะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเป็นได้ไหมเขาดิ
เครื่องไม่โดนเครื่อง
สองสาม
เครื่องไม่ตีเครื่อง
ไม่เป็นไร
เฉลยนะครับครู
และข้อนี้นะฮะ
ไม่มีใครถูกเลย
คนที่โดนหักเงินก็คือ ทุกคนทุกคนทุกคน
ไม่นะจริงๆคำว่าปิ้นเฉยๆถูกปะล่ะ
ไม่ถูก
ทำไมอ่ะ
จริงๆแล้วคำว่าเครื่องปริ้นที่ถูกต้องนะฮะที่ถูกต้อง
ไม่มึงก็ใช้ปากกานี้เขียนสิครูไอ้ควายไอ้ควายเดี๋ยวครูลบก่อนนะอันนี้ปากกานี้มันลบได้
ไปไปไปแอลกอฮอล์
คุณครูใช้แต่กระดาษดำ
เครื่องพิ้น
เครื่องมันเขียนนี้
เครื่องพิ้นเหรอ บ้าและ
นี่คือที่ถูกต้อง
เครื่อง
เครื่องพริ้นอันนี้ต้องอ่านว่าเครื่องพริ้น
แต่ว่าผิดจะถูกก็ขึ้นอยู่กับเว็บคอนเทนต์จีฟูนะครับ
ก็คือ สองพัน แล้วอ่ะคุณผู้ชม
คำที่สามครับต่อไปง่ายเลยง่ายๆเอาคำว่าอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
ง่ายคำนี้ง่ายมาก
ถูกปะ
เราอ่านที่สามเก็บ
ปะ มันก็อ่านได้เหมือนกันนะเว้ยเอาจริง
สามเริ่มไม่ห่วงเรื่องลายมือแล้ว
เด็กหญิงสามเริ่มใช้อารมณ์ในการเขียน
ครูน่าจะผิดแหละ
อันนี้มาบ้านๆเลย
อันนี้ตรงตัว
อินเทอร์เน็ตเราทำงานเกี่ยวกับยูทูบเบอร์เราต้องรู้
ไม่เป็นไร
มันต้องมีไม่ติด
พี่ปุ้ยไม่น่าจะผิดนะคะ
มันมีไม้แปดมันต้องมีไม้แปดว่ะ
แก้แก้ทันไหมเนี่ย
ไม่ทันนะ
และคนที่จะโดนหักเงินในข้อนี้ก็คือ ทุกคน คำที่ถูกต้องจะเขียนอย่างนี้นะครับ
อินเตอร์อินเตอร์
มันต้องขอทหารแน่เลยว่ะ
อินเทอร์เน็ตเหรอ แน่
โกอินเตอร์
ต้องดูอีกเหรอครู
ไอ้เหี้ย
ครูยังต้องก้มดู
ด้วย ไม่มีการันเหรอ
เนี่ยเห็นไหมเลขแปดถูก
แล้วตอนเต่าถูกแต่เป็นอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
คำต่อไปคำที่สี่แล้วใช่ไหม
เออใช่
คำที่สี่คำว่า
ยังไม่ถูกเลยเนี่ย
application application
ยากกว่าเดิมอีก
เอาลงตัวเลยใช่ปะ
เอาให้มันถูกถูกถูกอ่ะ
เอาให้มันถูกให้ครูให้ครูภูมิใจบ้าง
อ่ะนี่ลงตัวเลยลงตัวทุกคำ
เล่นไม่เอาตังค์ไม่เอาเหี้ยอะไร
ไม่เอาความรู้ไม่เอาอะไรเลย
แอปพลิเคชัน
แอปปีปีปี
กูหนักใจกับเรื่องข้อนี้มาก และข้อนี้ไม่มีใครถูกแล้วนะครับ
ผิดอีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
อ่า
ไม่มี
คำที่ถูกนะคะ
พี่จ๋าแค่ปอปลา
ไม่
โอ้ขาดปอปลา
พี่อะไม่ใช่จ๋าไม่ขาดคอปลาจ๋าขาดไม่เอก
ไม่เอก
จ๋าไม่มีไม่เอกเว้ยเอิร์ธ
ก่อนจะเล่นคำต่อไปกดไลค์ข้างล่างก่อนครับ
นั่นแน่
เราจะไม่เล่นจนกว่าคุณจะไม่กด
เฮ้ย
กดหัว
แน่กดสักทีเถอะครับ
ตอนนี้เขากดไปสองครั้งแล้ว
อ่ะกดแล้วกด
เออกดแล้วกดแล้ว
คำต่อไป
เออคำตอบต่อไป
ไอ้เหี้ยจังหวะนี้
คำนี้เราใช้กันบ่อย
จริงเหรอ
เรียกว่าใช้กันทุกคน
ใช้กันทุกคน
อุ้ยใช้อะไรอ่ะ
คำต่อไปคำว่า inbox อ่ะชู
inbox
เด็กชายปุ้ยเขียนบล็อก
บล็อก
อินบล็อก
บล็อก
inbox
และข้อนี้นะครับไม่มีคนถูกครับ
อะไรอ่ะ
แต่คนที่ใกล้เคียงที่สุดคือพี่จ๋า
พี่จ๋า
จริงเหรอ
ให้แก้ทีหนึ่ง
เออให้แก้
ให้แก้ทีหนึ่งมีโอกาสให้ถูกให้แก้แค่ตัวเดียว
จ่ายได้พันหนึ่งเลยนะเว้ย
ตอนนี้มันผิดแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น
อ่ะ
เออ
แต่ภาษาอังกฤษมันต้องเป็นเป็นต้องไว้แต่ครูแหละ
และคำตอบคำตอบของพี่จ๋านั่นก็คือถูกต้องถูกต้อง
เฮ้ยเก่งมาก
จริงๆอ่ะมันคือคอนเทนต์เขาอ่ะบีบมาว่าให้เขียนผิด
สุด
ให้แก้ไม่รู้
ใช่
นี่ดีกว่าคำนี้คำนี้เราเจอบ่อยคำว่าคอมเมนต์
คำนี้พี่ปุ้ยไม่น่าจะผิด
ไม่มั่นใจมาก
อ่ะกลัววันนี้แล้วกัน
ควมเมนต์
คอมไง
และคำตอบข้อนี้มีเด็กตั้งใจเรียน
เฮ้ย
กิ๊กก็จะกิ๊กถูก
มีเด็กตั้งใจเรียนคนที่เขียนถูกก็คือน้องเก สุดยอด
ต่อเต่าเหรอเป็นต่อเต่ากะลันนะครับไม่ใช่คอควายกะลัน
คอทหารกรันไม่ได้หรอ
เสียดายใส่ไม่ถูก
เก่งมาก
อ่ะข้อที่เจ็ดข้อต่อไปนะคะคำว่าเซ็น
ชื่อถูกแน่นอน
ถ้าชื่อผิดก็ไม่ไหว
ชื่อผิด
ชื่อผิดอีกว่าเลิกเรียน ปิดเธอเลิกเรียน
ไล่ออกไล่ออก
อ่ะกูว่าถูก
ถ้ามีเซนทอทหารต่อเต่าอะไรการันอีกก็คือจะเลิกใช้ภาษาไทยแล้วนะ
แต่ข้อนี้มีคนถูกนะ
อืม
และคนที่ถูกต้องข้อนี้ก็คือพี่ปุ้ย
เฮ้ย
สุดยอด
พี่ปุ้ยถูก
โอ้โห
เลขแปดหรอ
มันมีต่อเต่าการันไง
เซ็นชื่อนะฮะ
เซ็นชื่อ
ตายแล้วพี่ปุ้ย
เลขแปดแต่ว่าไม่มีการัน
มันไม่คุ้นเลย
คำถามข้อต่อไปเราใช้คำที่มันดูวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยดีกว่า
อ่าตาตาเอ
ตาม
อ
คำว่าช้อปปิ้งครับ
คำวัยรุ่นเลย
ภาษาอังกฤษกูก็
เราใช้กัน
เราใช้กันแบบเราไปเอ้ยวันนี้เราไปช้อปปิ้งที่ไหนกันดีวะ
วันนี้เราไปซื้อของเราไม่ใช้ลงแมคโครเออ
ไม่ใช้เราไปช้อปปิ้งที่ไหนกันดีวะ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะออกเสียงไงนะ
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
ชอบปิด
อืมกูขอตีปากตีปากครูได้ไหม อ่ะครูครับภาษาอังกฤษจะออกเสียงเป็นอะไร
ช้อปปิ้ง
ปิ้งปะล่ะ
อ่ะช่างมัน ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง
มีคนถูกครับ
มีคนถูกครับ
เฮ้ย
ข้อนี้คนที่ถูกก็คือ พี่ปุ้ย
ว้าวเดี๋ยวดูหน่อยเขียนยังไง
ช้อปปิ้งเหรอ
พี่ปุ้ยขอดูหน่อย
อ่ะคำที่เก้ากราฟิก
ใส่แว่นดำตะกี้จ๋าตาบอดป่ะ
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยถูก
กระดานก็ดำเสือกใส่แว่นดำ
กราฟิกกูลองไม่ไม่ผันไม่สะกดแล้วหรอก
กออาบอกราฟเหรอ
เออกราฟิก
และข้อนี้นะฮะไม่มีใครถูก
ไม่มี
นี่อ่ะ
แต่ถ้ากูไม่เติมถูกว่าอะ
ก็ไม่ถูก
อย่าเพิ่งอยากรู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เติมนิดเดียวเหรอ
ก็ไก่เหรอ
เมื่อกี้บอกเลยว่าพี่ปุ้ยเกือบถูก
พี่พี่ปุ้ยเป็นคนที่เกือบถูก
อ๋
แต่ว่าไปแก้แล้วมัน
ที่สุด
พี่ปุ้ยไหนดูดิ
อมันต้องมันต้องอย่างนี้แน่เลยใช่ไหม
พี่ปุ้ยแก้ปุ๊บ
กราฟ
มันต้องมันต้องอย่างนี้แน่เลย
อย่างนี้ถูก
ถูกต้อง
กราฟิกมันอ่านกราฟิกมันกราฟิกได้ไง
กราฟิกมันจะกราฟิกได้ไง
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่าง
โอ้โห
ต้องอย่างนี้
นี้
กอไก่รอเรือสระอาฟอฟันสระอีกอไก่กราฟิก
นะ
อ๋อนี่ไงมันอ่านว่ากราฟิกจริงด้วย
คำนี้ถ้าพี่จ๋าบอกว่าพี่จ๋าเขียนตามคำบอกเก่งมากพี่ว่าผมว่าพี่จ๋าเคยผ่านคำนี้มา
คำว่า คำหมักคำเม่น
โอ้ย
อุ้ยอะไร บอกแล้วถ้าถ้าตอนเด็กๆถ้าตอนเด็กๆนี่คือผ่านผ่านแบบการเขียน
กูจะเริ่มยังไงเนี่ย
คำหมักคำเม่น
ตามคำบอกมาคำนี้แม่งมีทุกครั้งที่เวลาสอบ
ไอ้กิ๊กมองอะไรอ่ะมองนึก
ทำงานกันอย่างขมักเขมง คำนี้คุณครูภาษาไทยชอบให้เขียนตามคำบอกมาก
ใช่คุณครูเคยสอนเจอไปแล้วนะคำนี้
อุ้ยยากมากเลยนะจริงๆคำนี้ไม่น่าพลาดเลยอะเอาใหม่
อันนี้อะไรเนี่ย
ขมิ้น
อันนี้แหละเชื่อกูว่าถูก
อยากรู้อีก
อ้าวเปิด
ตอนพูด
อุ้ยยากช่างมันเอาเขียนไปเถอะ
โอ้
จำไม่ได้แล้ว
เขาก็หักเงินเราอยู่แล้ว
ของไอ้กิ๊กน่าจะถูก
เข้ามาขมิ้นเหรอพี่
ใครไม่มั่นใจแก้ตัวได้
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจคิดอ่ะ
ช่างมันจะคิดไม่ออกแล้วอะ
ให้เขียนสองสอง
เออ
สอง
อ่ะ
คำตอบ
คำมาได้สองคำ
สองคำตอบ
ให้เสียงของคำตอบเลยเพราะว่าข้อสุดท้ายแล้วเราต้องแจกโจทย์เราต้อง
ต้องอยากแจกเงินนะนะ
เออต้องอยากแจกเงิน
แล้วความเป็นครูต้องช่วยนักเรียนเนาะ
ใช่เราอยากช่วยนักเรียน
มั่นใจมั่นใจ
เอาตัวเข้าแรกแทนได้ไหมคะครู
ไม่เอาครับ
มั่นใจมั่นใจ
ไม่เอาครับ
อุ๊ย
พี่ปุ้ยไม่แก้เหรอ
ไม่แก้มั่นใจ
คำหมักคำเหมือนเดิม เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเขียนสองรอบ
ในคำตอบของทุกคนทั้งหมดสี่คนแปดคำตอบมีคนถูก
อ่ามี เฮ้ยละ
และคนที่ถูกต้องนะคะก็คือ
อื มอืมอืมอืม
คือ
ขอพี่ปุ้ย
โอ้
เฮ้ยข้อนี้พลิกนะ
เออ
ทาย
เราไม่
ไอ้ครูสนุกอ่ะขอคำแม่ขอคำ
อ่ะ ไม่ไม่ไม่ขออีกคำเราจะมีคำให้ครูลอง
ไอ้ข้ามเหรอ
เออ
บ้าง
อ้าวได้ดิได้ดิ
อ้าว และนี่นะคะคือบททดสอบครูอัตราจ้างของออฟฟิศ Guy Haru Family ค่ะ
เรียกว่าคำทุกคำศัพท์ที่ที่เคยเห็นนี่คือผ่านตามหมดแล้ว
ผ่านตาหมดแล้วแต่ไม่รู้เขียนถูกเขียนถูกเขียนถูก
เออ
ใช่ อ๋อ
คำแรกเริ่มที่กุกริก
สับปะรด
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
พี่จ๋าพี่จ๋าเซิร์ช
ตอบเลยสับปะรด
นี่ผมรสแบบว่ารสชาติ
มีคนถูกนะครับ
จริงเหรอ
ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ของกู ไม่ใช่ของกู
และคนนั้นคือ
ทำทำบอกแล้วที่เป็นครูไพบูลย์
ทำ ทำ
เอาต่อไปเจ๊เจ๊หรือพี่ปุ้ยกัน
พลาดไปนิดเดียวพลาดไปนิดเดียวเป็น
ประจวบคีรีขันธ์
เราเราเอาคำเด็กๆโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้มึงเขียนไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
ประเมื่อกี้เขาออกเป็นประก็เป็นปรอรออัวสระอัวมีวอแหวนคีรีสระอี
ใครให้มึงมาเป็นครู
ขัน
ผู้ช่วยผู้ช่วยกูว่าไอ้เหี้ย
ขันเนี่ยจริงๆแล้วมันมีตัวอะไรกันลันแต่ว่าผมมั่นใจว่ามันไม่มีเพราะว่าผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่รู้ขันเนี่ยเป็นตอเต่ากันลัน ว่าไม่ใช่ไม่คุ้นเลย ไม่คุ้น
มึงถอดเครื่องแบบมาต่อยกู
นี่ประจวบคีรีขันธ์
โอ้ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าข้อนี้ครูไพบูลย์ได้อีกแล้ว
ว้าวไพบูลย์
ต่อไปของพี่จ๋าคือคำว่าบิณฑบาต
บออินเอาบินเชื่อกู
มันต้องบินอย่างนั้นพี่
กูเห็นแล้วกูเครียดเลย
บิณฑบาต
อ่ะนี่บิณฑบาต
ว้าว
ไม่แน่ใจตัวสุดท้ายที่สุดไม่ทอทหารก็ตอเต่า
อันนี้มันบาทเงินครู
ไม่ต่อไม่ต่อทหารก็ต่อเต่า
มันต้องเป็นบาทต่อแตก
บอกเลยว่าข้อนี้เป็นข้อที่ยากเหมือนกันยากตรงบาทนั่นแหละ ข้อนี้ไม่มีใครถูกนะแต่มีคนที่ใกล้เคียง
ต่อเต่า
ต้องกูแล้วล่ะต้องกูแล้วล่ะ
ไม่ได้บอกให้แก้นะ ต่อไปของพี่ปุ้ย
ของนักเรียนปุ้ยคือง่ายๆเลยเราใช้เราใช้กันทุกเทปครับกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe
เอาไหน
เอาสามอัน
สามคำเลย
แค่กดไลค์กูก็ตายฮะ ไลค์นี่ต้องเป็นคอควาย
กดแชร์ กด subscribe
อุ้ยสับสไครยากอ่ะ
ไลค์ กดแชร์แล้วลองมันถูกก็ใช้บ่อย
สับตะไคร้ตรงๆเลย
นี่แหละ
เอ้าไม่รู้จริง
Subscribe ย่างของ subscribe นี่แหละ
กดไลค์กดแชร์และ subscribe กดไลค์มีคนถูกนะ
เฮ้ยต้องเป็นกูแล้วล่ะ
ผิดนี่โง่โง่โง่นะ
จริงกดไลค์คนคนไหนถูก
พี่ฝุ่น
พี่ฝุ่น
พี่ฝุ่นครับกดแชร์กดแชร์
โอ้กดแชร์ผิดนี่โง่เลยนะ
ควาย
เออควายเลย
โอเค
ถูกทั้งคู่
แต่ subscribe นี่ไม่รู้
subscribe กูก็ไม่รู้
ก็ subscribe ผิดทั้งคู่ครับเลยคือ
ไอ้เหี้ย
อะไรกันอ่ะพี่ปุ้ย
มาถูกทางแล้วนะ
เฮ้ยรอบแรกกูเขียนถูกปะวะรอบแรกเขียนงี้ไหมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เปลี่ยนลอลิงเป็นรอเรือลอลิง
ใช่ใช่นิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
เก่งกันนะเนี่ย
เหี้ย
กูโง่เหมือนกันนะเนี่ย
อะไรกันล่ะน่ะ
อ่าแปลว่าใครผิดใครถูกไม่สำคัญ
อยู่ที่แรงดันและจังหวะอยู่ที่แรงดันและจังหวะ
อ่ายังไงวันนี้ก็ฝากกดเลยนะ
กดไลค์
ไลค์อะไรกอไก่กะลัน
ไลค์กอไก่กะลัน กดแชร์
รอเรือ
รอเรือกะลัน subscribe เป็นคอรอบอใบไม้กะลัน
ให้กับพวกเราก้าวอิสระด้วยนะครับแล้วเจอกันเทปหน้าครับสวัสดีครับ
รับกันไปคนละสองสามนะฮะ